วันนี้เราจะมาพูดถึง ประโยคเด็ดในนิยายเรื่องรักข้างเดียวของ Higashino เคโงะครับ สวัสดีครับ กลับมาแล้วกับพฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่น วันนี้เสนอเป็น อี พี หก ครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราไม่มาหัดแปลภาษาญี่ปุ่น แต่เราจะมาคุยเรื่องของ ประโยคเด็ดในนิยายญี่ปุ่นที่ผมแปลเองครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องของ รักข้างเดียวหรือ Kataomoi ซึ่งเป็นผลงานของอาจารย์ Higashino เคโงะครับ นะครับสำหรับนิยายเรื่องนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ นะครับ อันนี้คือหน้าปกนะครับ อ ของสำนักพิมพ์ไดฟุคุนะครับ ส่วนเนื้อเรื่องนะครับก็จะเป็นนะครับ พระเอกของเราที่ชื่อนิชิวากิเทสึโรนะครับเขาเป็นอดีตมือหนึ่งตำแหน่ง quarterback นะครับเขาได้แต่งงานกับผู้จัดการทีม ทีมอ่าอเมริกันฟุตบอลนั่นเองนะครับชื่อริซาโกะ ทั้งสองเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยมหาวิทยาลัยและยังเป็นเพื่อนในทีมอเมริกันฟุตบอลที่ร่วมต่อสู้กันมานะครับแต่เวลาผ่านไปความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ไม่ค่อยราบรื่นนะครับวันหนึ่งมิสุกิมิสุกิก็เป็นผู้จัดการทีมนะครับ ร่วมกับริซาโกะในทีมอเมริกันฟุตบอลที่เทสึโรนะครับเป็น quarterback ด้วยเหมือนกันนะครับมิสุกิเนี่ยนะครับ สำหรับเรื่องนี้ จะแปลกหน่อยตรงที่ว่าผมมีความรู้สึกว่ามิสุกิเนี่ยเป็นนางเอกนะครับแล้วก็ แต่ว่านางเอกคนนี้โผล่มาสารภาพว่า เธอมีเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิด หมายถึงว่าเธอมีหัวใจเป็นชายนะครับ แต่ว่าร่างกายเธอเป็นผู้หญิงนะครับแต่เธออยากจะขอใช้ชีวิตอย่างผู้ชาย ซึ่งจริงๆแล้วนะครับเธอยังยอมรับด้วยว่า เธอรักริซาโกะนะครับเพื่อนผู้จัดการทีมด้วยกันนะครับซึ่งแต่เธอก็ยังมีใจให้กับเทสึโร นะครับซึ่งเป็นสามีของริซาโกะด้วยนะครับแล้วเธอยังไม่ได้สารภาพเพียงเท่านั้นนะครับยังสารภาพด้วยว่าเพิ่งไปฆ่าคนตายมา นี่แหละครับเป็น เรื่องราวของนิยายเรื่องรักข้างเดียวนะครับ แล้วพอมาถึงนะครับไม่นานนะครับมิสกิซึ่งมาพึ่งเทสึโร่นะครับอยู่ก็หายตัวไป ทำให้เทสึโร่ต้องออกติดตามค้นหาซึ่งยิ่งค้นก็ยิ่งพบเรื่องประหลาดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งเรื่อง Kataomoi หรือรักข้างเดียวนี้ได้รับการเสนอเข้าชิงรางวัลนาโอกิครั้งที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่แล้วก็ยังได้เป็นละครโทรทัศน์เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบด้วยนะครับอันนี้เป็นโปสเตอร์ของตอนเป็นละครโทรทัศน์นะครับ คนนี้นะครับเล่นเป็นมิสกินะครับส่วนคนนี้เล่นเป็นเทสึโรนะครับส่วนคนนี้คือริซาโกะนะครับแล้วก็คนอื่นๆอีกนะครับ แล้วประโยคเด็ดนะครับที่ผมจะนำมาแนะนำในวันนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ แถบเมอร์บิอุสแถบเมอร์บิอุสเป็นยังไงนะครับถ้าดูจากรูปนี้ถ้ากระดาษนี่สมมติว่าเป็นกระดาษนะครับถ้าเราเอามาต่อกันเป็นวงกลมธรรมดาเราก็เรียกว่าวงกลมใช่ไหมฮะวงกระดาษก็ได้นะครับแต่แถบเมอร์บิอุสเนี่ยนะครับก็คือสมมติว่าถ้าเราตัดตรงนี้นะครับ ตัดแถบตัดวงกลมที่ตรงนี้แล้วเราเอา B กับ C เนี่ยสลับหัวกันนะครับเอา B ลงข้างล่าง B ไปคู่กับ D แล้วเอา C ไปคู่กับ A ก็ทำการบิดนะครับมันก็จะได้ แถบเมอร์บิอุสออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ นี่ ผมก็ทำแถบเมอร์บิอุสมาละนะครับแถบเมอร์บิอุสมันก็จะเป็นอะไรที่ วนนะครับมันไม่มีด้านหน้าด้านหลังเพราะว่าถ้าเราคิดว่าตรงนี้เป็นด้านหน้าพอเราไล่มันไปมาถึงตรงนี้มันกลายเป็นอยู่ด้านหลังไปซะแล้ว นะครับแล้วพอเราไล่ต่อมาอีกมันก็จะ ไปอยู่ด้านหน้านี่มาด้านหน้า แล้วมันก็กลับไปด้านหลัง นะครับวนอย่างนี้เรื่อยไปก็คือมันไม่มีหาจุดที่ว่าตรงนี้คือด้านหน้าตรงนี้คือด้านหลังไม่มีมันต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือลักษณะของแถบเมอร์บิอุสครับ แล้วประโยคเด็ดที่นำเสนอในวันนี้นะครับก็ เป็นเรื่องของแถบเมอร์บิอุสนั่นเองนะครับเขาจะบอกว่า普通の一枚の紙ならば裏はどこまでも裏だし、表は永久に表です。両者が出会うことはない。でもメビウスの帯ならば、表だと思って進んでいったらいつの間にか裏に回っているということになる。つまり両者はつながっているんです。
この世のすべての人はこのメビウスの帯の上にいる。完全な男はいないし、完全な女もいない。また、それぞれの人が持つメビウスの帯は一本じゃない。ある部分は男性的だけど、別の部分は女性的というのが普通の人間なんです。ครับ อันนี้ก็อยู่ในหนังสือฉบับปกอ่อนนะครับ ของอาจารย์ฮิงาชิโนะเคโงะเรื่อง Kataomoi หน้า สามร้อยหกสิบหก นะครับ ส่วนฉบับที่แปลเป็นไทยโดยผมนะครับ บัณฑิตประดิษฐานุวงศ์เป็นผู้แปลเนี่ยนะครับ ก็จะแปลไว้ว่า ถ้าเป็นกระดาษธรรมดาแผ่นหนึ่ง ด้านหลังก็จะเป็นด้านหลังวันยังค่ำ ด้านหน้าก็ยังเป็นด้านหน้าตลอดกาล ทั้งสองด้านไม่มีวันบรรจบกัน แต่บนแถบเมอร์บิอุส ถ้าเราไล่ตามโดยคิดว่าเป็นด้านหน้า ก็จะไปเจอด้านหลังเข้า หมายถึงทั้งสองด้านเชื่อมต่อกัน คนทุกคนบนโลกนี้อยู่บนแถบเมอร์บิอุสนี้ ไม่มีผู้ชายที่สมบูรณ์ หรือผู้หญิงที่สมบูรณ์ อีกทั้งแต่ละคนไม่ได้มีแถบเมอร์บิอุสแค่หนึ่งเดียว บางส่วนเป็นลักษณะชาย อีกส่วนมีลักษณะหญิง นั่นคือคนธรรมดา นะครับ ก็คือ อาจารย์ Higashino Keigo นะครับ เขียนเรื่องนี้ไว้นานแล้ว ผมจำปีไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองดู อันนี้นะครับ ตอนเป็น เขียนไว้เมื่อปี สองพันหนึ่ง นะครับ ตั้ง ยี่สิบ ปีก่อนแล้ว แต่ว่าอาจารย์ Higashino Keigo นี่เขียนถึงโลกของ แอล จี บี ที นะครับ มาตั้งแต่ตอนนั้นเลย ครับ แล้วก็ได้มอง ลักษณะของ แอล จี บี ที อย่างแตกจริงๆ ก็คือคนเราไม่มีใครที่เป็นผู้หญิงอย่างสมบูรณ์ หรือเป็นผู้ชายอย่างสมบูรณ์ มันมีความเป็นสีเทาๆนะครับ อยู่ที่ว่าคนคนหนึ่งเนี่ยนะครับ จะมีความเป็นผู้ชายมากกว่า หรือเป็นผู้หญิงมากกว่า โดยไม่เกี่ยวกับ ร่างกายนะครับ ก็คือจิตใจเนี่ยนะครับ ถึงแม้จะมีร่างกายเป็นผู้หญิง แต่ว่าจิตใจของคนคนนั้นมีส่วนที่เป็นผู้ชายมากกว่า ก็อาจจะอยากจะเป็นผู้ชาย หรือ มีรูปร่างนะครับ หน้าตาเป็นผู้ชาย แต่มีส่วนที่จิตใจมีส่วนที่เป็นผู้หญิง หรือมีส่วนที่บนแถบเมอร์บิอุสเนี่ยนะครับ มีความเป็นผู้หญิงมากกว่า ก็อาจจะมีนะครับ อยากจะเป็นผู้หญิงนะครับหรืออย่างคนธรรมดาก็อาจจะมีนะครับ มีอ่าอย่างเช่นถ้ารูปร่างหน้าตาเป็นผู้ชายแต่มีความเป็นผู้ชายนะครับมากกว่า ก็ไม่มีปัญหาอะไรหรือรูปร่างหน้าตาเป็นผู้หญิงแต่มีความเป็นผู้หญิงมากกว่าก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าไม่มีผู้ชายที่จะ เป็นผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีนะครับก็จะมีความเป็นผู้ชายที่มีความเป็นผู้หญิงอยู่บ้างหรือผู้หญิงที่มีความเป็นผู้ชายอยู่บ้างหรือผู้ชายที่มีความเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้หญิงที่มีความเป็นผู้ชายมากกว่า อะไรอย่างนี้นะครับมันเป็นไปได้นะครับถ้าเราคิดถึงเรื่องของแถบเมอร์บิอุส ก็เลยคิดว่าอันเนี้ยเป็นประโยคเด็ดนะครับที่อยากจะมาแนะนำ แล้วถ้าอยากอ่านเรื่องก็คงติดต่อที่ สำนักพิมพ์ไดฟุกุนะครับตอนนี้เห็นว่ามีลดราคาครั้งใหญ่ด้วยนะครับก็สามารถสั่งซื้อนะครับร้านหนังสือในห้างอาจจะปิดแต่เราสามารถสั่งซื้อจากไดฟุกุโดยตรงได้สำหรับวันนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ